สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ มีแนวทางตัวเลขของปู่อารมณ์ดีมาสู่พี่น้องเอฟซีเช่นเคยครับผมครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่เด้อครับผม ก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะ หนึ่ง เลขปู่บ่หลายคู่ครับพี่น้อง บ่หลายคู่หลายหาง แล้วก็สำหรับเลขเด่นหรือว่าเลขดับของปู่ก็บ่มีหลายตัวเด้อครับผม ครับ อย่างเช่นที่ลงไปคลิปแรกครับผม ก็คือเลขดับของปู่ เพิ่นจะมีดับบนสองสูตร ดับล่างสองสูตรครับผม ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็สามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้เด้อครับผม ครับ ส่วนเลขวิ่งของปู่ครับผม ครับ เลขวิ่งของปู่ ปู่ก็ให้วิ่งตัวเดียวครับผม วิ่งตัวเดียวบนล่างครับผม มีสองสูตรครับ เก้ามาเชียร์ก็ลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ สูตรที่ปู่ให้วิ่ง 1 ว่าหั่นครับผม ก็ลงไปแล้วก็คือวิ่ง 5 เด้อครับผม อีกสูตรหนึ่งวิ่ง 8 ปู่ก็ให้มางวดนี้วิ่ง 2 ครับผม บนล่างครับ เอาแต่ว่าคลิปนี้ครับผม เป็นเลขที่ประกบคู่ครับผม บ่ว่าจะเป็นสองตัวบนล่าง หรือว่าสามตัวเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันครับ ก็เหลืออีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะ ที่เก้ามาเชียร์ต้องตามมาให้พี่น้องเอฟซี บ่ว่าจะเป็นเลขล่างปู่ศรีสะเกษครับผม หรือว่าเลขของอีกหลายๆเซียนครับผม พ.ส.อุบลครับพี่น้องเอฟซีก็ขอมาครับ หรือว่าเลขของพี่ประกายจังซี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ อีกหลายๆเซียนได้อครับผม ครับ จั่งค่อยมาตามกัน เอาในคลิปนี้ครับผม ไปรับชมรับฟังเลขสองตัวบนล่างปู่อารมณ์ดีครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เก้ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ ปู่ครับ เก้ามาเชียร์กราบนมัสการครับ
เจริญ เจริญ
ครับปู่ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับผม เป็นเลขชุดบนล่างเด้อปู่ครับผม ครับ ชุดบนล่างครับ
ชุดประกบ
ครับผม ชุด
ประกบคู่
คู่บนล่าง งวดว่างหันแต่ถือว่าเป็นที่ว่าเลขเข้าคู่ทางนะปู่ครับผม
แม่น มันบ่หลุดแหมมันบ่หลุด
ครับ
แต่ว่าคนเอาแต้มมันมาใส่ซื่อ
ครับผม ขาดตัวหนึ่ง โอ้ เสียดายครับ
งวดนี้แถวที่หนึ่งนี่ มันก็ได้ตัวเก่าไหม
ครับผม
ได้ 712
712
แม่น แถวที่สองนี่มันได้ 569
569ครับผม
แม่น แต่ว่ามันไปส้นดับบัด เก้า สองมันก็จะไปส้นดับ แต่ว่ามันนั่งดับคนละหม่อง
ครับ
มันของเฮามันยาว มันยิ่งยาว
712 569ครับผม
แม่น ประกบคู่มันก็ได้ 75
75
76
76
79
79
15
15
16
16
19
19ครับผม
25
25
26
26
29
29ครับ
มันก็มีแค่นี้
ครับปู่ ชุดเต็มเก้าคู่
แม่น
ชุดเต็มเก้าคู่ครับผม 712 569ครับ
คันผู้บ่มักกันเก้าว่ามันติดดับ กับสองติดดับนั่นก็ตัดออกไปเลยก็ได้ มันก็เหลือหน่อยลง
ครับ
อันนี้จับเต็มไว้ก่อน
จับเต็มอีกก่อน งวดนี้ปู่ดับบน 1ครับผม
เออ แม่น
ดับล่าง 9
นั่นล่ะ
แสดงว่า 1นี่ไปล่างได้
แม่น ไปล่างได้
ครับผม แยกเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แยกเบิ่งเอา ปู่ดับบน 1 ดับล่าง 9ครับผม 9ไปบนได้ ล่างบ่ได้จังซี่ครับผม สลับเอา
มันสลับกัน
ครับผม ต้องสลับเอาเด้อครับพี่น้อง ปู่สิสลับ มีตัวแบบพระเอกบ่ปู่ เก้าคู่นี่
เก้าคู่นี่
ครับ
ตัวพระเอก
ครับผม
เนื้อห้านั่นแหล้ว พระเอก
โอ้ แม่นอยู่เนาะปู่เนาะ
เออ ห้าเป็นพระเอกเลยล่ะ
เจ็ด
พระรอง พระรองนี่มันสิ มันเป็นเจ็ด จะดูพระรอง
ครับผม 75 15 25 พระรองสิเป็น 7ครับผม 76 79ครับ ที่สิมาเป็นคู่ทางอีกซะบ่ล่ะครับพี่น้องครับผม
<laughs>
ครับ มีตัวเด่นก็มาแทรกอีกสักตัวให้เป็นเลขสามตัวก็ได้ครับผม ครับ
แม่น
ปู่ก็ติด 5 ไว้ครับ ติด 5 ติด 7 ไว้
แม่น
ครับ
คันติด 5 ไว้ได้โลดดอกเงินนั่นน่ะ
โอ้ ครับผม ซื้อให้ติด 5 ไว้ ครับ
อันนี้อัดไว้แล้วเด้นี่ 5 นี่
ไอ้สามคู่นี่บ่ปู่
แม่น 5 ว่าอัดไว้แล้ว
โอ้ ออกกำลังกายแล้ว
แม่น ออกกำลังกายไว้แล้ว
5 ครับผม
แปวก็อัดไว้หมดแล้วแหม
โอ้โห บาดนี่เอา ครับ บ่มีทางที่จะหลุดไปได้เลยบาดนี้
ครับ ดิ้นบ่ออกแล้วบาดนี้
ดิ้นบ่ออกแล้วครับผม ครับ ยังไงก็ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ ครับ เพราะว่าสูตรเลขวิ่งที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผม ว่าหันได้ 1 งวดนี้ได้ 5 ครับผม 5 หยังกันนี่แหละครับพี่น้องเนาะ 75 15 25 ครับผม ถ้ามักสามตัวก็เอาตัวเด่นเอามาแทรกใส่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ตัวเด่นหลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์ที่นำเชียร์ได้ลงเด้อครับผม เด่นบนครับ พิจารณาเบิ่ง นี่แหละครับ เอา เก้ามาเชียร์กะสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อปู่บัดนี้ครับ
เจริญเจริญ ครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข สาธุ เต็มทงเต็มไทยคือเก่าเด้อ
สาธุครับปู่ เอาครับพี่น้องครับผม เลขปู่อารมณ์ดีครับพี่น้องเนาะครับ ตัวนี้เป็นเลขชุดเด่นเด้อครับผม 712569 ครับผม 712569 ครับ อย่าลืมว่าปู่ดับบน 1 ดับล่าง 9 เด้อครับผม ครับ สำหรับชุดประกบคู่ครับผม 75 76 79 15 16 19 25 26 29 ครับผม ปู่เน้นหลัก 5 ไว้เด้อครับผม ก็มี 75 15 25 ครับผม ปู่อัดไว้หนักแล้วครับผม เลขติด 5 เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ 16 กันยายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ